สวัสดีค่ะทุกคนกรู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 เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะอ้ำก็จะมาแต่งหน้าถ่ายรูปเปลี่ยนโปรของเรานะคะ ทุกคนเนื่องในโอกาสวันเกิด
Happy birthday to me. Happy birthday to me.
วันนี้นะคะ ทุกคนอ้ำจะมาแต่งหน้าถ่ายรูปวันเกิดของเรานะคะ ทุกคนในธีมแบบว่าผีเสื้อผีเสื้อเอยผีเสื้อใจเดี๋ยวให้ดูหัวก่อนดีกว่า ให้ดูหัวผีเสื้อก่อนว่าคือยังไงอะไรยังไงนะคะ ว้าวไม่รอด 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 แค่แดนี่นะคะทุกคน นี่ก็คือหัวผีเสื้อของเรานะคะ ทุกคนซึ่งแหละเราทำเองนะคะ ทุกคนใครอยากให้อ้ำพาทำนะคะ ทุกคนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวอ้ำจะพาทำด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้เรามีคนที่มาช่วยเรานะคะ ทุกคนก็คือคนเดิมแหละก็คือพี่เมย์นะคะขึ้นรูปตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าทางเข้าคือลำบากมาก แล้วก็พี่ออโต้นะคะ เราจะไปเริ่มแต่งหน้ากันดีกว่านะคะ พร้อมกับ Q&A เพื่อจะทำให้ทุกคนรู้จักอ้ำให้มากขึ้นนะคะ ทุกคนในวันเกิดปีนี้ของอ้ำนะคะ ทุกคน
โอเคค่ะ แล้วก็เราก็จะมาเริ่มที่คำถามแรกกันด้วยนะคะ
ตื่นเต้นมากเหมือนแบบว่า feel เหมือนเซเลบริตี้ feedback ดีหนึ่งแต่คนดูน้อยมาก ขอกดก่อนได้ไหม
ที่คำถามแรกนะคะก็คือ ชื่ออะไรกันแน่คะ
ชื่ออะไรกันแน่ คือทำไมไงคือตัวเองดูเป็นคนที่มีชื่อเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ สวัสดีค่ะ ชื่อ Aumnoy นะคะ หรือว่าวัชระแก้วงามนั่นเองค่ะ วันเกิดปีนี้อ้ำมาในธีมผีเสื้อเพราะว่าอยากจะสื่อคำว่าผีเสื้อคือออกมาในแบบตัวตนของอ้ำนะคะทุกคนยังไงสื่อยังไงก็คือเป็นสัญลักษณ์ของความอิสระความอ่อนไหวอะไรเงี้ยคือมันเหมาะกับตัวอ้ำมากๆ คืออ้ำก็เลยแบบว่าอยากจะสื่อผีเสื้ออันนี้ให้เหมือนกับตัวเองนะคะ ทุกคน
คำถามที่สองนะคะพี่อ้ำเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
วันเกิดนะคะก็คือเกิดวันที่ 6 พฤษภาคมนะคะ ทุกคนก็คือเป็นวันที่ลงคลิปวันนี้เลยนะคะ ทุกคน
อยากทราบว่าอ้ำเป็นคนนิสัยยังไงคะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไหมให้เพื่อนบอก ถ้าเกิดว่าตัวเองบอกก็คือแบบจะอวยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนบอกก็คือจะรู้กันอะพี่เมย์เนี่ยพี่เมย์ลองพูดสิว่าแบบอ้าวเป็นคนนิสัยยังไง
อ่าฮะ ที่รู้จักอ้ำมาใช่ป่ะอ้ำเป็นคนที่แบบ
ใส่ใจรายละเอียดของคนรอบข้างอ่ะ เป็นคนที่นิสัยดีคนนึงและสวยได้เป็นเพื่อนอ้ำก็คือแบบ
อ่า
ก็คือถือว่าโชคดีอ่ะเพราะอ้ำเป็นคนที่แบบ
อ่า
รักเพื่อนมากๆ เวลามีอะไรก็คือทุ่มเทกับเพื่อนตลอดแล้วก็ไม่ว่ากับเพื่อนกับพี่เนี่ยคือสวยแบบถ้าสวยรู้จักกับอ้ำจริงๆอ้ำจะนิสัยดีมาก
จริงอ่ะ
รู้จักกันจริงๆอะนะก็คืออ้าเป็นคนรักครอบครัวมาก take care ครอบครัวรักครอบครัวจริงๆแล้วก็คอย
อืม
take care เพื่อนแบบมีอะไรก็คอยช่วยเพื่อนอย่างนี้ก็อ้าก็เป็นคนเพื่อนคนดีคนนึงเนี่ยแหละ
อ๋อ
ขอเอฟเฟกต์เศร้าได้ปะ
สาวเศร้ามากค่ะ
ต่อไปอ้ำขอลงกรอบหน้าก่อนนะคะทุกคนเพราะตอนนี้มันขาวมากคือหน้าแบนเหมือนจานดาวเทียม
สเปคพี่อ้ำเป็นยังไงคะ
โอ้ยเขินอีกแล้วว่า
เฮ้ยเขินอีก
สเปคที่แบบอยากได้เป็นแฟนแบบเห็นแล้วแล้วแบบแพ้ใจละลายเลย
เห็นแล้วแบบ
อยากกรีดอะของกินได้ป่ะเพราะเป็นคนที่แบบไม่กล้าเปิดเผยเรื่องอะไรพวกนี้เพราะรู้ว่าเพราะเป็นคนแบบ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองว่าตัวเองเป็นคนสวยถึงขั้นแบบจะไปเลือกว่าคนนี้ต้องเป็นสเปคอะไรเงี้ยที่จริงก็คือยังไงก็ได้นะที่จริงถ้าแบบ
สเปคไม่ตายตัวแล้วแต่หน้างาน
อะไรอย่างนี้ สีที่อ้ำชอบนะคะก็คือสีพวกแบบโทนชมพูโทนม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเมื่อวานคือแบบรู้สึกเศร้าใจมากเพราะว่าตัวเองอ่ะเป็นคนแบบเช็คตลอดว่าแบบเมื่อไหร่เราจะผ่านกฎของ YouTube ใช่ไหม แล้วเนี่ยเราก็เช็คในแอปอะแอปของ YouTube Studio อะแล้วเราไปเช็คว่าเราผ่านแล้วก็คือกฎของ YouTube ก็คือต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 แล้วก็คนดูคลิปเราอะรวมกว่า 4,000 ชั่วโมงแล้วเราก็ไปดูในแอปนั้นอะคือมันบอกว่าครบแล้วคือแอปนั้นมันบอกว่า 4,000 ชั่วโมงแล้วแล้วก็แบบเฮ้ยดีใจแต่ว่าทำไมถึงไม่ส่งเมลมาสักทีว่าเราผ่านแล้วเราก็ไปดูคลิปใน YouTube ว่าเขาสอนการดูอะสอนการดูที่ถูกต้องคือดูยังไงแล้วก็กดเข้าไปดูพิมพ์เข้าไปดูใน Google สรุปแล้วคือเรายังไม่ผ่าน เราผ่านแค่ข้อเดียวก็คือผู้ติดตามครบ 1,000 แต่เวลาในการดูอ่ะยังไม่ครบ 4,000 ชั่วโมงแล้วคลิปเป็นร้อยที่เราทำมาคือได้แค่ 2,000 ชั่วโมงนั่นแหละก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ ติดตามอ้ำแล้วก็แบบคอยให้กำลังใจเพราะว่าทุกคลิปมันคือแบบ ยากอะทุกคนคือเสียดาย
เวลาว่างอ้ำชอบทำอะไรคะ
อ้ำก็จะแบบชอบดูคลิปใน YouTube อ่ะจริงๆอันนี้คือบอกจริงๆคือไม่ตอแหลเลยชอบดูคลิปใน YouTube แล้วแบบว่าชอบสังเกตการตัดต่อของเขาอะเพราะว่าทุกคลิปอะที่อ้ำเผยแพร่ออกไปคืออ้ำตัดต่อเองทั้งหมดเลยแล้วอ้ำก็ชอบสังเกตคลิปว่าเขาพูดยังไงเทคนิคการพูดหรือแบบว่าการตัดคลิปเขาตัดยังไงใส่เอฟเฟกต์ยังไงอะไรเงี้ยตบมุกยังไงแล้วก็เอามาพัฒนาช่องตัวเองค่ะทุกคนนั่นแหละก็ประมาณนั้นแล้วก็ดูหนังบ้างประปรายฟังเพลงบ้างประปรายอะไรเงี้ย
ถ้ามีโอกาสได้ศัลยกรรมอัพจะศัลยกรรมอะไรคะ
คนดูนะคะเราไม่มีจมูกนะทุกคน ที่วันนี้เกิดมาไม่มีจมูกนะคะ
ยังหายใจไม่ได้ค่ะ
หายใจไม่ออกนะคะทุกคนก็รู้ๆอยู่ว่าควรทำอะไรก่อนจมูก
จมูก
แล้วก็ค่อยมานม
เขาเรียกว่าค่อยๆไป step step
step ไปแต่ขอ step แรกขอมีเงินก่อนได้ไหมอ่ะถามคุณผู้ชมหน่อยว่าคิดเห็นยังไงคนที่ชอบบัฟที่งงนะคิดเห็นยังไงคนที่ชอบบัฟด้วยความส่วนตัวที่อ้ำเป็นคนที่ชอบแบบถ่ายคลิปลง
เออ step แรกคือมีเงิน
YouTube แล้วมันต้องมีว่าคนที่แอบบัฟแล้วก็ต้องคุยแอบบัฟกันอะไรอย่างงี้คือยังไง
เมาส์มอยสู่กันฟัง อะไรคือกำแพงคะอ้ำ
อิฐหินปูนทรายค่ะ
ถูกต้องค่ะ
มงค่ะ
ไม่อะไรคือกำแพงที่แบบทำให้อ้ำแบบกลัวแล้วก็ยังไม่กล้าที่จะข้ามมันไปให้ได้อะ
ยังแคร์คนอยู่อ่ะจริงๆ
ใช่เป็นคนที่
สิ่งเนี้ย
อย่าแคร์ความรู้สึกคนอื่น
แคร์คน ใช่อ้ำเป็นคนที่แคร์คนอื่นเกินไป
เป็น ใช่ เรารู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนที่แคร์คนอื่นเกินไปมันทำให้จุดเนี้ยมันกลายเป็นกำแพงของหนูที่แบบทำให้แบบยังไม่กล้าทดลองอะไรใหม่ๆเว้ยแล้วก็แบบกลัวคำพูดของคนอะไรเงี้ยซึ่งนี่แหละมันเป็นกำแพงที่หนามากๆและทุกวันนี้กำลังต่อสู้มันกำลังทุบมันทุกวันเพื่อให้กำแพงเนี้ยหายไปประมาโอเคไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์แล้วตอนนี้ก็คือลงสีตาแล้วนะคะทุกคนแต่ว่ายังไม่เสร็จ
อะไรคือแรงผลักดันที่มาถึงจุดนี้คะพี่อ้ำ
คำถามนางงามมากเลยนะคะทุกคนน่าจะเป็นคำพูดที่ทำให้เราแบบ เสียความรู้สึกเหมือนแบบว่าหรือว่าคำดูถูกอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรามาถึงจุดนี้จริงๆคำดูถูกนะคะทุกคนแล้วก็เป็นคนที่กลัวคนนินทาด้วยแล้วเมื่อรู้สึกว่าแบบเรากลัวคนนินทามากๆอะเราแบบผลักดันบีบตัวเองขึ้นมา ให้มาถึงจุดที่แบบว่ามีช่องของตัวเองอะไรอย่างงี้มีฝีมือในการแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟ
ก็แบบ เออ เป็นเชื้อไฟ
เจออุปสรรคคิดที่จะเรียนรู้หรืออดทนคะ
โอ้ยเป็น Q&A แบบ Q&A วันเกิดที่แบบว่าเหมือนกูจะไปประกวด Miss Universe อะถ้าเจออุปสรรคอ้ำก็คิดที่จะเรียนรู้นะคะทุกคนเพราะว่ามันจะทำให้ตัวเองอะดูสูงขึ้นไม่ใช่หมายถึงส่วนสูงอะดูความคิดอะความคิดแล้วก็ความรู้อะมันทำให้เราสูงขึ้นทุกคนยังคิดได้เลยแต่ทำไมประยุทธ์ถึงคิดไม่ได้
ดูความคิดสูง
กลัวผีไหมและเชื่อเรื่องมูเตลูไหมคะ
แต่ก่อนอะกลัว 100% แต่ตอนนี้กลัวแค่ 60% ไม่เชิงว่าลบหลู่แล้วเรื่องมูเตลูเชื่อไหม
1,000,000%
100% 1,000,000% ได้ปะกระเทยกับมูเป็นของคู่กันไง
สิ่งที่มีค่าที่สุดคืออะไรคะ
คือความรู้สึกค่ะ สำหรับอ้ำคือสิ่งที่มีค่าคือความรู้สึกคนเราอะ มันเต็ม 100% นะเกิดมาแต่พอเกิดมาแล้วอะเจอคำพูดคนนู้นเจอคำด่าคนนี้เจอคำบัฟอะไรเงี้ยมาทำให้คนเราอะลดเปอร์เซ็นต์น้อยลงแล้วความรู้สึกเนี้ยมันกลับมาไม่ได้แล้วสำหรับคนคนนั้นอะแค่คำว่าขอโทษก็คือไม่ได้แล้วเหมือนกัน
สิ่งที่ตัวเองกลัวว่าจะเกิดขึ้นคืออะไรคะ
จนกลัวหลายอย่างอะกลัวแบบไม่มีเงินกลัวแบบไม่มีเงินใช้ หลายอย่างอะ
ก็กลัวกลัว
กลัวทุกอย่าง
กลัว
มันอยากตอบยากมากมันอยู่ในภายในใจเป็นหมื่นล้านคำเลย
ก็คำถามสุดท้ายนะคะทำไมถึงชื่อ Aumnoy คะ
คำถามนี้คือแบบว่าเอาสั้นๆละกันนะคะทุกคนคืออ้ำไม่ได้ตั้งเองนะชื่อนี้อ้ำไม่ได้อุปโลกขึ้นมาเองว่าต้องเป็น Aumnoy อะไรอย่างงี้เข้าม.1อะทุกคน อ้ำอะเข้าชุมนุมนาฏศิลป์และทีเนี้ยในชุมนุมนาฏศิลป์นะมีคนที่ชื่ออ้ำ2คนก็คือมีคนโตเป็นพี่รุ่นพี่ใช่ไหมชื่ออ้ำแล้วก็ อ้ำอีกอ้ำหนึ่งนะคะแล้วคนอื่นๆอ่ะเขาเรียกอ้ำแล้วมาหันพร้อมกันสองคนไงเขาก็เลยตั้งชื่อให้อ้ำนะคะเป็น Aumnoy คนนึงก็เป็นอ้ำใหญ่ไปนะคะทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นก็มีคนเรียก Aumnoy Aumnoy ตลอดมาจนถึงตอนนี้นะคะก็เลยเป็นฉายามาและอีกและชื่อหนึ่งนะคะ
มันก็เลยติดปากว่าเป็นว่า Aumnoy
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอ้ำก็เหลือขั้นตอนในการทาลิปอย่างเดียวนะคะทุกคนเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปอ้ำขอตัวไปทาลิปก่อนนะคะแล้วเราก็จะมา finish look กันค่ะ
เรามาแนะนำตัวก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอือดแล้วค่ะ
ไม่สวยอ่ะ โคตรแบบ อุ้ยสวยลูกนี้สวยชอบอ่ะ มาดูสีอะไร รูปนี้สวยนะมาดูอุ้ยรูปนี้สวยอ่ะแต่ว่าน่าจะทำหน้าให้สวยนี้มันแสงแล้วกูชอบว่ากูชอบผีเสื้อมันแบบอ๋อเจ็บ เจ็บข้าวจะเป็นลม เขียนกินยำไงอีกแล้ว ตึงแล้ว โอ้ยเจ็บอ่ะ มีพอแล้ว เออยังไงยังไง หัวมันไปข้างหลัง อีดอกมันไม่ต้องซูมขึ้นไปมันก็ไม่เห็นแสงสิมันต้องซูมเข้าไปมึงนี่ต้องดูมุมกล้องเสียโต้ไม่ใช่แบบ ถ้ามืออย่างนี้คือมึงก็ต้องซูมให้เห็นข้อมือเห็นแค่มือ
เสร็จแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าถ่ายไปทำไม ไม่ก็มีผีเสื้อไง ก็เหมือนรูปโปอันที่แล้วไง แต่ก็แค่มีเพิ่มมีผีเสื้อไง มงกุฎอันนี้ก็ไม่รู้จะเอาไปทำยังไงคะใครอยากได้นะคะ ก็ทักมานะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน อุ้ยขายต่อไม่ได้แล้วแหละ คลิปนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วย
กดไลค์
กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยนะคะ และอยากให้อ้ำทำคลิปอะไรต่อๆไปเนี่ยก็คอมเมนต์มานะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย